จาก Spy Family ใน episode ที่ ห้า ก็ทำให้คนดูได้ปลื้มปริ่มกับการเพิ่มฉากต่อสู้สุดอลังการในปราสาท พร้อมกับงานเพลงที่มันเข้ากันเข้ากัน ซึ่งสุดยอดความดีงามนี้ เออ มันไม่มีในมังงะนะครับ ใช่แล้วฮะ ฉากตอบคำถามและแอคชั่นสุดมันของ Spy Family ที่มีอยู่ในมังงะนั้น มีเพียงแค่สนธยาได้สู้กับหยอที่ปราสาทเท่านั้นครับ ไม่มีการตอบคำถาม และสู้กับ spy ระดับล่าง ที่มาทำให้สนธยาลำบากก่อนไปถึงอาเนียได้ทำให้นี่เป็นฉากที่เพิ่มขึ้นมาและประทับใจผมมากๆเลยจริงๆ นั่นจึงทำให้ผมก็แอบคิดนะครับว่ามันจะมีอนิเมะเรื่องไหนอีกบ้างนะ ที่มันมีฉากที่เพิ่มเข้ามา ที่ไม่มีอยู่ในมังงะ และมันดีมากๆจนแฟนๆประทับใจกับฉากนี้ปัง แต่มังงะไม่มี ซึ่งข้อมูลที่ผมหามาในคลิปนี้นะครับก็เป็นการรวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ตและที่ผมได้ดูมาด้วยตัวเอง ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดฝากคอมเมนต์บอกผมที่ด้านล่างด้วยนะ เอาล่ะ ผมว่าการเพิ่มฉากที่ไม่มีในมังงะเข้ามาในอนิเมะเนี่ยมันก็มีอยู่หลายแบบด้วยกันสำหรับผมนะ เอาไอ้แบบที่เหมือน Spy Family ตอนล่าสุดที่บวกมาเกือบทั้งตอน ก็น่าจะเป็นดาบพิฆาตอสูรศึกรถไฟสู่นิรันดร์ในภาคของทีวีซีรีส์ที่มีเนื้อหาของคุณเรนโงคุมาเพียวๆเลยหนึ่งตอน ซึ่งแน่นอนว่าในฉบับมังงะนั้นไม่มี หรือจะเป็นไซคีในตอนที่หนึ่งของซีซั่นที่สองที่ฉายต่อจากกินทามะก็ได้มี prop ของกินทามะมาโผล่เต็มทั้งตอนเลย ซึ่งอันนี้ผมไม่ชัวร์เพราะมันไม่มีลิขสิทธิ์ในไทย แต่ผมคิดว่าคงไม่มีในมังงะแหละ ซึ่งเอาจริงๆ การดัดแปลงจากมังงะเป็นอนิเมะมันก็ต้องมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเพิ่มมาแค่เล็กน้อย ไม่ได้เพิ่มมาครึ่งค่อนตอนแบบ Spy Family หรือทั้งตอนแบบดาบพิฆาตอสูร ซึ่งไอการเพิ่มมาแบบนิดหน่อยนั้น นั่นก็เพื่อเพิ่มความโอเวอร์แล้วก็เพิ่มความขยี้ส่วนใหญ่เนี่ยการเพิ่มมาของฉากพวกนี้จะอยู่ในฉากตลกแล้วก็การตบมุกเป็นส่วนใหญ่ ดูอย่างเรื่องยายตัวแสบแอบน่ารักในงาโทโรจากที่เธอนั้นตบรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่ก็แค่นอนล้มไป แต่ในอนิเมะนะครับกลับตบรุ่นพี่แล้วรุ่นพี่นี่ก็กลิ้งเป็นลูกบอลไปเลย เรียกว่าตรงนี้เนี่ยก็เพิ่มความฮาให้กับเนื้อเรื่องได้ หรือจะเป็นอย่างหนุ่มเย็บผ้ากับสาวนักคอสเพย์ที่โกโจนั้นรักตุ๊กตาฮินะมากๆ จากในมังงะที่เขาเนี่ยแค่ทำตุ๊กตาฮินะหล่นแล้วก็เก็บ แต่กับในอนิเมะเนี่ยเขากลับพุ่งเซฟราวกับเป็นผู้รักษาประตูชั้นยอด เรียกว่าช็อตนี้เนี่ยผมเนี่ยฮาสุดๆ หรือจะเป็นอย่างเรื่องคาโนโจโมคาโนโจที่ได้มีกาน้ำมาเซ็นเซอร์คำว่า สาม พี ของนาโอยะตอนท้ายเรื่อง ซึ่งในมังงะเนี่ยก็พูดออกมาตรงๆเลย ซึ่งเอาจริงๆ ไอ้พวกฉากเสริมเล็กน้อยนี้ นอกจากจะเพิ่มความฮาแล้ว บางครั้งเนี่ยก็ยังเพิ่มเติมเต็มส่วนของเนื้อเรื่องได้อีกด้วย ยกตัวอย่างเช่น ฉากงานเทศกาลในคุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะ ในมังงะเนี่ยก็มีแค่อิซุมิและคุณชิกิโมริซึ่งในอนิเมะเนี่ยก็ได้เพิ่มฉากของเพื่อนๆเข้าไป ช่วยเพิ่มความกลมกล่อมให้กับเนื้อเรื่อง และเพิ่มมิตรภาพให้กับเรื่องนั่นเอง หรือจะเป็นใน My Hero Academia ซีซั่นห้า ที่บาคุโกเนี่ยได้ทำทรงผมตัวเองให้ดูสุภาพเรียบร้อย ซึ่งตรงนี้ก็ไม่มีในมังงะนะครับ ซึ่งนอกจากนี้ก็มีเรื่องอีกมากมาย ตามที่ทุกท่านเคยดูกันเลย ใครเคยดูเรื่องไหนที่มันไม่เหมือนมังงะ ก็ฝากคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างด้วยนะ แต่นอกจากแบบที่เพิ่มมาแบบตอนหนึ่งหรือครึ่งค่อนตอนและแบบเล็กน้อยแล้ว อีกแบบเนี่ยยาวกว่าโขเลย นั่นก็คือการเพิ่มมาเป็นบทบทหนึ่งเลย หรือที่ในภาษาอนิเมะเขาเรียกว่าฟิลเลอร์หรือส่วนเสริมเติมเต็มเนื้อเรื่อง ที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำมาเพื่อคั่นอนิเมะซีรีส์ที่ฉายสัปดาห์ต่อสัปดาห์ ซึ่งมันก็มีทั้งที่ดีและไม่ดี ซึ่งวันนี้เรามาเอาส่วนที่ปัง ฉะนั้นเอาอันที่ดีก่อนละกัน โดยเริ่มกันที่ Dragon Ball Z After World Saga โดยจะเป็น Dragon Ball ในตอนที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า โดยจะเป็นเรื่องราวหลังเซลเกม หลังจากที่โกคูได้ตายไป เขาก็ได้เข้าร่วมศึกชิงเจ้ายุทธภพของโลกหน้า ที่จัดโดยเจ้าพิภพทั้ง สี่ ทิศ ซึ่งบอกเลยว่าบทนี้เป็นอะไรที่มันมาก ที่ได้เห็นโกคูสู้กับพิคอน filler arc ต่อมาก็จะเป็นของ One Piece อย่าง จี แปด Arc โดยจะเป็นตอนเสริมหลังจบภาคเกาะแห่งท้องฟ้า ที่พวกลูฟี่และเรือ Going Merry ได้ตกมาที่ป้อมปราการของทหารเรือที่เรียกว่า จี แปด พวกเขาได้กระจัดกระจายไปคนละทิศละทาง และเรือ Going Merry ก็ได้ถูกกองทัพเรือยึดไว้ ซึ่งความสนุกของ arc นี้ก็จะเป็นที่การรวมพลและการหาทางออกจากป้อมปราการนี้ให้ได้ โดยแต่ละคนก็จะได้ปลอมตัวเป็นบทบาทที่แตกต่างกันไป ถือว่าเป็นสีสันในเรื่องวันพีซที่ดีเลยล่ะครับ และเรื่องสุดท้ายของวันนี้ก็เป็น filler arc ของ naruto อย่างคาคาชิอันบุ arc ซึ่งจะเป็นการเล่าเสริมเรื่องราวต่างๆ ของคาคาชิในสมัยที่อยู่กับอันบุ ซึ่งมันก็จะช่วยให้คนดูอินกับเนื้อเรื่องและตัวละครนี้มากขึ้นไปอีก ซึ่งมันก็ทำให้ฟิลเลอร์ตอนนี้นะครับถูกโหวตเป็นอันดับต้นๆในหลายๆเว็บไซต์ทำให้ผมนำมาประกอบคลิปนี้นั่นเอง ซึ่งจากคลิปนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าฟิลเลอร์นั้นมีหลากหลายรูปแบบและหลากหลายจุดประสงค์ อยู่ที่ผู้กำกับคนเขียนบทและทีมงานนะครับจะตัดสินใจใส่มันไว้เพื่อจุดประสงค์อะไรสำหรับผมเนี่ยก็ชอบฟิลเลอร์ของ Spy Family ในตอนที่ ห้า มากนะครับ เพราะทำออกมาได้กลมกล่อมจริงๆ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ ชอบฟิลเลอร์ตอนไหน part ไหน หรือ arc ไหนเป็นพิเศษ ก็ฝากคอมเมนต์มาที่ด้านล่างของคลิปนี้ด้วยนะ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องของ KiAnime ด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม